สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงาม วันนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องออกเราชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับผมเสาร์วันเสาร์ที่ 25 มีนาคม 2566 นะครับผมตลาดนัด ชมภูบุตรนะครับ อันนี้คือเบิ่งบรรยากาศพี่น้องทั่วไป ในการซื้อการขายงัว รู้สึกเบาบางลงนะพี่น้องเบาบางกว่าเก่าแน่นะครับผมบ่หนาแน่นคืออาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยว สาเหตุบ่ฮู้จังไดนะครับเบาบางอยู่พี่น้องเบิ่งเอาบ่คือคักทอสัปดาห์ที่แล้วเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะครับผม บ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องชมเป็นลายโตนะครับผมสิสอบถามรายละเอียดพร้อมกับเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ นะผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่อรองกับเพิ่นได้นะครับผม
กับเบิ่งงัวกับเบิ่งงัวอยู่นี่ล่ะ
<laughs> ฝากอีกครั้งหนึ่งบ้านสมหวังงัวงามซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนื้อพี่น้องเนาะ ชมนะครับผม หน่อยๆแต่ว่ากะสิพาให้ได้ชมหลายที่สุดนะพี่น้องนะครับผมมาเปิดราคาให้เพิ่น สวัสดีครับขออนุญาตครับผม ท้องอยู่บ่ฮือ
บ่ครับ
บ่ท้องเนาะเปิดเท่าไหร่ครับเปิดราคาเท่าไหร่
33
33เปิดเป็นราคาเนื้อโอ้เพิ่นเปิดเป็นราคาเนื้อบ่ท้องเพิ่นว่าแต่ว่าต้นโตงามพี่น้องแต่นอกตั้งตรงข้าหน้าชัดเจนเลยต้นโตดีพี่น้องหนังดี ถ่ายเพิ่นสูงประมาณ140ความสูงเพิ่นนะครับผมถ่ายเพิ่น นี่แม่แยกลูกมาพี่น้อง33เพิ่นเปิดไว้โอ้ราคาพอต่อรองพี่น้องราคาพอฟังบ่น้อยเด้อพี่น้องสีสันดีนี่เครื่องดำหางยาวนมสีเต่านะครับเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค้าได้อยู่งามอยู่แต่ว่าราคาเบาแห้ง33พี่น้องราคาถูกๆมาจากไสครับ ร้อยเอ็ดนี่เนาะ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับถ้ามีผู้สนใจโทรมาสอบถาม 081 194 9689 มาจากร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้33นี่พี่น้องราคานี่พอต่อรองนะครับตัวบ่น้อยตัวบักใหญ่พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับผมมันๆสวัสดีครับขออนุญาตแม่ลูกกันเบิดบ่นี่
บ่ครับ
บ่อันตัวนั้นจังแม่ลูกเนาะ ลูกแม่เนาะลูกแม่อันนี้บักผูเนาะสายผูเท่าไหร่เฮ้ยตัวผูตัวนี้
คือ28
28ตัวนี้28พี่น้อง28,000บักผูน้อยนะครับผมกับบ่น้อยปานใดใหญ่เติบแต่เพิ่นเปิดไว้28พี่น้อง แม่ลูกเปิดเท่าไหร่บัดนี้35แม่ลูก35 สองตัวแม่ลูกแม่ได้พี่น้อง ลูกแม่ต้นโตก็ดีอยู่พี่น้องนี่ลูกแม่กำลังกินนมอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือน2 เดือนกว่า3 เดือนนี่แม่เพิ่น35เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง2โต35ฟังราคางัวพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบราคางัวราคาควายกับของอยู่ของอยู่ฟาร์มพี่น้อง35 2โตแม่ลูกลูกแม่ แม่สูง145ได้นะครับผมสีกับบ่จัดปานใดแต่ว่าก็สีแดงอยู่อันนี้28ตัวผู้ใหญ่เด้อบ่น้อย ท้ายเพิ่นสูงประมาณ140ได้นะครับลูกเพิ่น มาจากไสครับ เลยเท่านี้เนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับผม 081 369 1781เพิ่นมาจากร้อยเอ็ดย้ำอีกทีหนึง28เนาะ35เนาะโอ้ยผู้ใดสนใจตัวใดคู่ใดโคมใดก็โทรมาต่อรองเพิ่นสนใจทั้ง3ตัวต่อได้อีกเนาะต่อรองได้อีกพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม ลูกแม่เพิ่นงามอยู่พี่น้อง35แม่ลูก พอต่อรอง อ่ะย่างต่อพี่น้อง นี่พ่อได้ชมนะพี่น้องถึงแม้จะบ่หนาแน่นแต่ว่าก็พ่อได้ชมมาเบิ่งควางัวบ้านเฮาพี่น้อง ลูกชายเพิ่น งัวบ้านเฮาพี่น้องสวัสดีครับขออนุญาต ลูกชายเพิ่นเนาะ ลูกชายเพิ่นนะครับผม งัวบ้านๆเฮาเปิดเท่าไหร่คือ
26,000ครับ
26 สองตัว26เด้อพี่น้องลูกชาย เพิ่นงาม ว่าแต่ได้ถึงเดือนแล้วบ่นี้
บ่ครับ
บ่ถึงเดือนเนาะ26เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง26 26แม่ลูกลูกผู้26เพิ่นเปิดไว้งัวบ้านเฮาพี่น้องนี่เบิ่งพี่น้อง
พอรอแค่แล้วครับ
นี่
ตัวแม่
<laughs> งัวบ้านเฮาตัวผู้บ่ผู้น้อย น้อยๆ26เพิ่นเปิดไว้สองตัวเด้ 26,000พี่น้อง แม่บ้านๆลูกชายเพิ่นกำลังต่อรอง เอาไหมต่อเพิ่นไหม ต่อโลดนี่26ต่อเพิ่นลงมืออีก <laughs> โอ้มันอยากได้ว่าลูกแม่อ่ะต่อรองได้อยู่เนาะ26เนาะ
ได้อยู่
ยังต่อรองได้อีกมาจากไสครับ
ไม่อยากจะตู่ครับ
จตุรพักษ์พิมานเฮาเนาะร้อยเอ็ดเฮาฝากเบอร์โทรหน่อยครับถ้ามีผู้สนใจ
ผมบ่มีโทรศัพท์ครับ
โอ้บ่มีโทรศัพท์มาจากจตุเนาะ
ครับ
บ้านใด
บ้านโคกรามครับ
บ้านโคกรามจตุผู้ใดสนใจไปบ้านเพิ่นก็ได้26คันไปฮอดบ้านบ่ปานนี้เนาะ
แม่
ถือกว่านี้ <laughs> เพิ่นว่าไปซื้อฮอดบ้านนี้ถือกว่านี้ บ้านโคกรามเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจไปหาเพิ่นจตุห้อยหยังล่ะถ้าไปถามหา
ห้อยบอดครับห้อยบอด
ห้อยบอดไปถามหาห้อยบอดเลย
ผู้อยู่ของงัวก็ไปเอาเงินกล้วยอยู่
โอ้บ่ครับอ้าวนี่26เด้อพี่น้องสองตัวเอาขอบคุณหลายๆมันเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้องเอาย่างต่อ มาเบิ่งบรรยากาศ อันตัวนี้งัวหยังน้อมาเบิ่ง สวัสดีครับขออนุญาตเขาเอิ้นงัวหยังนี่ อันซาโลเล่เนาะซาโลเล่ สายเนื้อแม่พันธุ์ท้องอยู่บ่
บ่จ้า
บ่ท้องเนาะเปิดเท่าใดซ้ำนี่
แล้วหา
25แม่พันธุ์ซาโลเล่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้25ซาโลเล่แต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดบ่ทันเต็มนี่พี่น้อง แยกลูกมาเนาะ
มันบ่ทันได้มันเป็นแม่สาวเด้
เฮ้ยแม่สาวบ่นี่ถึงบ่ทันเต็มเนาะแม่สาวบ่ทันเต็มขาดน้ำเลี้ยงแน่25เพิ่นเปิดไว้เบาๆพี่น้องผู้ใดสนใจเดี๋ยวฝากเบอร์โทรเนี่ยถ้ามีผู้สนใจโทรมาครับ
084
084 95
0814
0ยังก่อน
0814
084
084 955
955
0814
0814 25เพิ่นเปิดไว้เอามาตัวเดียวนี่บ่
โอ้ยอันนี้บ่ต่อพอก็รู้มาหลายตัวอยู่3
ฮะ
3 1 2
โอ้ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้25
25 25เอ้าไล่ให้เพิ่นเบิดโหลดปะ
เออไล่รถไว้บอกเดี๋ยวจะมา
มา ใส่อีกตัวใดอีกใส่อีกตัวนั่นบ่ตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนั้นก็25กัน
โอ้ไล่ละ25พี่น้อง โอ้ ไล่ละ25เพิ่นผ่านศึกเสือเหนือไต่มาแบบโชคโชนเลย
ผ่านมาเบิดเดี๋ยวบ่เป็นหยังบัดรับประกัน
บ่เป็นหยังบาทนี่รับประกันเลยเพิ่นว่าแม่สาวตัวไล่ละ25 3แม่สาวหน่อยเพิ่นได้มา อันสาย ลูกผสมบราห์มัน
อันนี้มันลูก KF31
โอ้ KF31 เพิ่นว่า
แต่ว่าพอบ่เอาใบมาดอกมันสภาพนี้
โอ้ KF31 แล้วพี่น้องบราห์มันลูกผสมอันนี้ผสม
มาเขาเจ้าก็บ่ถามหา อันนี้บามัน
บราห์มันเนาะของกรมปศุสัตว์เศร้าหาคือกันอันนั้นซาโลเล่เศร้าหาคือกัน ย้ำเบอร์โทรอีกเทื่อนึง
084
084
955
955
0814
0814มาจาก
พ่อใหญ่ล้วนกันทละสารคาม
โอ้พ่อใหญ่ล้วนกันทรวิชัยสารคามพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้3แม่สาว
ครับครับครับ
ต่างสายพันธุ์เนาะ อันนี้
บ่ไกลส่งให้อยู่แต่ว่าแยกว่าไกลไหล
ถ้าบ่ไก่ส่งให้เพิ่นว่าจะไก่หลายเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ขอบคุณ
ครับผมบ้านสว่างงัวงามเด้อฝากน้ำแน่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรพี่น้อง นะครับผม บ่คือคักแต่ว่าก็พ่อได้เบิ่งพี่น้องนะครับมีทุกสายพันธุ์คือกันพี่น้อง มีงัวเนื้องัวขุนงัวสวยงามมีเบิดพี่น้องหลากหลายนะครับผม ย่างไปพี่น้อง มาเบิ่งแม่ลูกพี่น้องมาเบิ่งแม่ลูก ของผู้ใดเนาะแม่ลูกนี่งามนะพี่น้องเนาะ แม่ลูกงามงาม สวัสดีลูก
จ้า
ได้จังได้มามื้อนี้แม่สาวน้อย
แม่สาว
แม่สาวน้อยได้มาจากตัวอันนั้นแม่นอยู่บ่คมนั่น
พ่อแม่น่ะล่ะ
บ่แม่นบ่โอ้ของเพิ่นอันเปิดเท่าไหร่แม่สาวน้อยนี่
24,000
24,000แม่สาวน้อยพี่น้องท้ายเพิ่นสูง130ได้ความสูงเพิ่น สีบ่จัดปานใดสีเม็ดข้าวเปลือกเหนียว เครื่องดำพี่น้องหางยาว 24,000เด้พี่น้องแม่สาวน้อยบ่ทันเต็มนะครับผมเอาไปใส่หญ้าอีกนะครับผม เอาไปเป็นแม่คอกแม่ไข่ได้แต่ว่าเอาไปใส่หญ้าอีกราคามันเบาพี่น้อง24เพิ่นเปิดไว้ อ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเต็มโต ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันได้เดี๋ยวสิขอเบอร์โทรเพิ่นไว้นะครับผม24เนาะลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าวฝากเบอร์โทรในลูกบัดนี้
086
086
330
330
6052
6052ห้อย เพชร อาจสามารถดีเนาะ
แม่น
อาจสามารถเพิ่นได้มามื้อนี้คือได้มาหน่อยหรือขายเบิดแล้ว
คุณเขาเอาไปใช้พูดกับลูก
โอ้ บ่โอเคเพิ่นได้ขายแล้วที่นี่ขอบคุณหลายลูกมัน สวัสดีครับขออนุญาต แม่สาวหน่อยเนาะลูกพ่อใดคือ
ลูก KF31 ครับ
KF31 เขาเพิ่นแต่งมาเรียบร้อยพี่น้องเบิ่งนี่ลูกพ่อดัง KF31 ต้นโตดีน้ำไตงามๆพี่น้องน้ำไตนี่ถือว่ากระชับดีนะครับผม เครื่องดำหางามพี่น้องแข้งขาดีเนาะ ความสูงเพิ่น125บวกความสูงเพิ่นหน้าตาดีลูกสาว KF31 พี่น้องเบิ่งต้นโตนะเบิ่งเต็มโตพี่น้องเครื่องดีเครื่องดำ มาฟังราคานำเพิ่นบาทนี้เปิดไว้เท่าไหร่ฮึ 36,000 36,000นี่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้เพราะลูกพ่อดังนะครับผมหน้าสวยเด้พี่น้องมาเบิ่งหน้าเพิ่นอีกกันนะ นี่ KF31 แต่งเขามาเรียบร้อยพี่น้อง เป็น สายเลือดงัวเลือดสูงแล้วเนาะเลือดสูงแล้วเด้พี่น้อง 36,000 ราคาพอต่อรองพี่น้องยังต่อรองได้อยู่เนาะต่อรองอีกนิดหน่อยเพิ่นว่าเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับบัด
080
080
642
642
4495
4495 มาจาก
ครับอาสามารถ
อาสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม 36แม่สาวหน่อยพี่น้อง
30,000 กว่า
แม่ลูกแม่ เพิ่นกำลังสนใจ อันตัวต่อไปก็แม่นอยู่บ่หรือบ่แม่นบ่แม่นมีแต่ของเจ้าเท่านี้เนาะ แม่สีมุมแต่ว่าลูกสีแดงพี่น้องลูกสาวผู้ใด บ่ฮู้แต่ว่าลูกพ่อดังอยู่ดอก ลูกหลอดอยู่ เพราะว่าสีออกแดงต่างแม่นี่แม่เพิ่นพี่น้องอันนี้ลูกสาวเพิ่นแม่เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่คมนี่
36,000
36,000ไม่ท่อกันกับตัวนี้ <laughs> 36,000ได้สองตัวนี่พี่น้องดีพอดีแม่เพิ่นท้องอีกเนาะ ดีพอดีเอาไปรุ่นเอานี่เบิ่งเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่น
จ่อยขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าลูกเพิ่นให้ลูกอยู่มันก็จังซี่งัวให้ลูกพี่น้องเออบ่มีหญ้ายังขาด โอ้ งัว10กว่าตัว36เด้อพี่น้องสองตัวนั้นลูกเพิ่นนอนแล้วนะครับผม36เพิ่นเปิดไว้นะครับผมลูกงามอยู่จ่ายลูกงามอยู่พี่น้อง36แม่ลูกลูกแม่ได้พี่น้องบ่ลูกผู้นี่ลูกเพิ่น
เลี้ยงงัวแดง
ลูกแม่
ให้ลูกเลี้ยงดอก
เออเนาะ อ่ะ
ซื้อไปเลี้ยง
ฝากเบอร์โทรเลยบัดนี้
086 ครับ
086
445
445
3704 ครับ
3704
มันยืน
ห้อยใดฮึ ห้อยช่วยไปเท่าเนาะ นั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้อง36เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่ ลูกสีแดงงามๆพี่น้องมีแต่อยากนอนเพิ่นเมื่อย <laughs> เอาขอบคุณหลายๆมัน สวัสดีครับ ขออนุญาต อันลูกพ่อใดนี่ ลูกพ่อใด
มันบ่จักพอ
บ่จักเนาะแต่ว่าต้นโตดีพี่น้องน้ำไตงามๆน้ำไตกระชับพี่น้อง หน้าตาเพิ่นสีสันหนังหนาซาใหญ่เขาเอิ้นหนังหนาดีพี่น้อง งัวแนวนี้จ่อยยากเขาว่า เพราะว่ามันหนังหนา เบิ่งหน้าตาเพิ่นน้ำไตเพิ่นโอ้น้ำไตงามนมสีเต้าชัดเจนมากเลยพี่น้องชัดเจนหางงามหางยาวเครื่องดำเด้พี่น้องโตยาวอาลาด สูง135บวกได้ความสูงเพิ่นเปิดเท่าใดฮึ
เปิดไป39
39เพิ่นเปิดไว้พี่น้องราคาพอต่อรองต่อรองได้อีกเนาะ สีสันดีต้นโตดี เครื่องดำยาวอาลาดงามพี่น้อง39เพิ่นเปิดไว้ ต่อรองได้อีกเนาะ อ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัด
088
088
371
371 8637มาจากไส
จากยโสกุชิ
โอ้กุชุ่มยโสเพิ่นมาจากกุชุ่มยโสพี่น้อง ขาประจำพ่อเพิ่นประจำมันหมานเด้อครับผม36เนาะแม่สาวงามๆพี่น้องอ่ะ อย่างต่อผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง สวัสดีครับขออนุญาตแม่สาวหน่อยคือกันเนาะ
แม่นค่ะ
แม่สาวหน่อยพี่น้องหน้าตางามสวยดีต้นโตยังหน่อยอยู่ตะวันอ้วนดีเนาะตะนอกเพิ่นปานหัวผูเพิ่นตะนอกตั้งตรงทอลอน้ำไตงามพี่น้องเครื่องดำ เนาะเครื่องดำหางาม นมที่เต่าจัดเจนเลยต้นโตหนังดีพี่น้องเหลื่อมม่องๆเลย ลูกพ่อดังอยู่ได้นี่เนาะเบิ่งช่วงนะครับผมเปิดไว้เท่าไหร่บาทนี่
เปิดไว้บ่
ครับ
ไว้29
วาย29พี่น้อง29เพิ่นเปิดไว้ราคานี่ต่อรองได้อีกเนาะอันนั้นก็แม่นบ่
แม่น
เท่าไหร่ตัวนั้น
25
25พี่น้องตัวนั้น
แม่นต่อรองได้
25ต่อรองได้คือกันตัวนี้29 โอ้มันคือเหลื่อมดีแท้เนาะ
แม่น
เลี้ยงดีได้นี่
มันขนเหียน
เออขนเหียนเนาะ
ขนเหียน
เฮ็ดจังได๋คือขนเหียนดีแท้ <laughs> มันงามโอ้เนาะขนเหียนมันก็เลยเหลื่อม
มันเลี้ยงง่ายมันเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายโอ้ยโอเคเลย29 25 สองแม่สาวน้อยผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองเอาทั้งสองตัวแห่งถือลงเพิ่นว่าต่อรองอีกอ้าวฝากเบอร์โทรนี่ครับ
06
06
28
28
95
95
751
7518เพิ่นมาจากไส
7517
โอ้7517มาจากไส
มาจากสมาร์ท
อาสามาร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนงัวตัวนี้หนังเหลื่อมมับ
สมาร์ทหนองขามมาละ
อ๋ออาสามารถน้องขาม25ย้ำอีกตัวนึง
แม่น
แม่สาวน้อยตัวนี้29ตัวนี้
แม่นต่อรองได้
พอต่อรองถูกตัวโอเคครับผมขอบคุณหลายๆมานครับผม อย่างต่อพี่น้องนี่บรรยากาศการซื้อการขาย งัวควายที่ตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตรพี่น้องคือคักพอสมควร แม่สาวตัวนี้ก็งามของผู้ใดน้อพี่น้อง ของห้อยบ่นี่แม่นบ่
แม่นอยู่ค่ะเจ้าเดียวกันนะเจ้าบองชายว่า
โอ้บ่อันนั้นอีกตัวนึงเอาอีกตัวนึงเนาะเอาอีกตัวนึงอันนี้ก็แม่สาวหน่อยคือกัน แม่สาวหน่อยท้ายเพิ่นสูง135บวกนะครับผมเครื่องดำหางเงาน้ำไต้งามพี่น้องน้ำไต้กระชับเขาเอิ้นสีแดงเข้ม สีแดงเข้มพี่น้องเขาเอิ้น เนื่องตาเพิ่นเบิ่งต้นโตเพิ่นพี่น้องเปิดเท่าไหร่ตัวนี้ ครับ
37
37ตัวนี้37ตัวนั้น39เนาะตัวนี้37พี่น้องถือลงมาแต่ว่าต้นโตสูสีกันเด้พี่น้องแต่ว่า อายุยังหน่อยกว่าอยู่บ่ โอ้ตัวนี้หน่อยกว่าเพิ่นว่าเครื่องดำหางยาม ต้นโตดี37เพิ่นเปิดไว้ราคาก็สูสีกันเอาย้ำเบอร์โทรอีกทีนึง
088
088
371
371
8637
8637เพิ่นมาจากกุชุ่มยโสธรพี่น้อง2ตัว2แม่สาว37ย้ำอีกทีนึง39ตัวนั้นผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้หรือถ้าเอา2ตัวคู่นี้แห้งถือลงเนาะถูกลงกว่าเก่าเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม อย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายพี่น้อง งัวควายสิตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางของผู้ใดน้อมุมๆนี่พี่น้อง เพิ่นผูกไว้เพิ่นบ่มีเจ้าของเพิ่นบ่เห็นเจ้าของ ง่วนบ้านเฮางัวมุมพี่น้องอ่ะ มาย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการต่อรอง อ้าวสวัสดีครับห้อยเตาได้จังได้มา
นี่ล่ะ
แม่ลูก
แม่ลูกครับ
เพิ่นกำลังต่อรองบ่
บ่ได้ตัวครับบ่ได้ตัว
โอ้บ่ คือว่าต่อห้อยเตาในเพิ่นลดหลายหลายเด้
แม่น เอาไปส่งไหนครับ
ซื้อง่ายขายของอันลูกสีมุมๆสีโคตรมัก
บักตาลสุกบ่
บักตาลสุกสีบักตาลสุกคนมักได้แนวนี่สีแนวนี่บักผู้น้อยพี่น้องนั่นแม่เพิ่นแม่บ้านๆบนท้องหรือบ่แม่เพิ่นคืออ่างลาง
แม่น
เนาะ
บาเสื่องใน2 เดือน
โอ้น่ะเอาไปรุ่นเอาอีกเนาะ ลูกผู้แล้วลูกแม่ต่อไปเพิ่นว่าโอ้ยเบิ่งพี่น้องลูกชายเพิ่นการจ่ายลูกของห้อยเต่ามื้อนี้ลูกชายถ่ายเพิ่นเต็มมื่นตึ้นเลยโอ้ยเบิ่งหน้าตาเพิ่น
ลูกว่ามันแน่นดี
โอ้ยแน่นคักเนาะโอ้ยเบิ่งหน้าตาเพิ่น ลูกแน่นหนังดีเนื้อหนังดีคักนั่นแม่เพิ่น นะครับผมเปิดเท่าไหร่แม่ลูกนี่
โอ้ยก็ว่า33นะครับ
33 2โต33เอาไปรุ่นเอาอีก
ตีแม่มัน 20,000ลูกมันก็13,000 เนาะ
โอ
ก็แม่นตีเป็นโตกันไปเลย
้ 33 เออคันตีเป็นโตคันแยกวันเถอะ
เออ
คันแยกอันนี้13,000อันนั้น
13,000 20,000 แม่น
20,000 คันแยกได้นี่
ครับ
คันเปิดร่วมกับ33 โอเคของหอยเตาเอา
แม่น ต่อได้จักหน่อยอยู่
ต่อได้อีกนิดนึงจะต่อหลายเพิ่นว่ามันถึงแล้วอ้าวฝากเบอร์โทรในหอยเตา
082
082 157
157 4349
4349หอยเตาอาจสามารถพี่น้องเพิ่นได้แม่ลูกลูกผู้งามงามพี่น้องตนโตดี33แม่ลูกคันแยกก็ได้อยู่
ว่าหูดิบ่แม่นว่าประกันอันนี้ตำนี้ความ
13ถ้าแยก 20,000ถ้าแยกเอาได้ทุกแบบเพิ่นว่า
เอาอะไรทุกแบบ
โอเคครับขอบคุณหลายๆมานครับผม อันอย่างต่อพี่น้องนี่คือบรรยากาศการซื้อการขาย งัวควายที่ตลาดนัดโคกระบือส้มผู้บุตรพี่น้องร้อยเอ็ด เบิ่งแม่บักใหญ่เขาห้อยได้น้อนี่แม่บักใหญ่ ขออนุญาต ครับ
ครับผม
ท้องบ่ครับ
แม่นครับแม่ท้อง3 เดือน
สายเท่าเนาะ3 เดือนสายเท่า
สาย
นี่เขาเอิ้นสายเท่าโบดเต็มพิกัดเขาเอิ้น
แม่นครับ
เครื่องดำ
ครับผม
น้ำไตงามพี่น้องกระชับงามงามน้ำไตเพิ่นนมชีเต่าหางยาวใส่พอได้ไหม
พอออกฟอร์ดครับผม
โอ้ โอ้ออกฟอร์ดพอไหม
ครับผม
โอ้ยของเสียตู่ออกฟอร์ดพี่น้อง ออกฟอร์ดโลโจ้604/4เนาะ ออกฟอร์ดพอบักใหญ่เลยพี่น้องได้จักเดือนกว่า
ได้วันที่27นี่เต็ม3 เดือนครับ
อ๋อสิเต็ม3 เดือนแล้วพี่น้อง
27
27เต็ม3 เดือนเบิ่งแม่บักใหญ่เด้พี่น้องสายเท่า
ตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องอุลตราซาวด์แล้วประกันท้องหางยาวพี่น้อง ต้นโตดีเบิ่งเต็มโตพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย อ๋อลูกสองในท้องอ๋อลูกสองในท้องเพิ่นว่า ประกันตำหนิเบิดทุกอย่างพี่น้องโตยาวอาดลาดใส่พ่อดังพี่น้อง นะครับออกฟอร์ดนี่ถือว่าพ่อดังพ่อใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาของเสียตู่เพิ่นนะพี่น้องงามดีต้นโตดีท้ายเพิ่นสูง145ได้ความสูงเพิ่นเกือบ150 145บวกอยู่ความสูงเพิ่นท้ายเพิ่น ว่าสุดยอดสุดยอดอ้าวมาฟังราคาบาดนี้ เปิดไว้
เปิดไว้45ครับ
45เนี่ยราคาพี่น้องราคาพอต่อรองอีหลี45ท้องกับพ่อดังนี่พี่น้องเจ้าออกฟอร์ดที่พ่อดังพอมาใหม่ของเสียตู่เพิ่น ได้3 เดือนกว่าประกันแล้วเพิ่นตรวจแล้วเรียบร้อยน้ำไตงามๆพี่น้อง45เพิ่นเปิดไว้ฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
เบอร์085ครับ
085 794
794 7873ครับ
7873พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรที่เพิ่นฝากไว้
สายเท้าโบดครบเครื่อง
<coughs> ขออนุญาตพี่น้องขออภัย <coughs> อ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อ
ขอบคุณครับพ่อ
อันฝากบ้านสมหวังวัวงามนำนี่เด้อ
ครับ งูจับได้เบิดได้เบิดครับ
เนาะหนังดีพ่อกระดังนี่พ่อดังใส่พ่อดัง เออลูกมาแดงจื้อคืองัวแนวนี่ โอเคเลย เนาะไปตามไปเลี้ยงครับ โอเค ครับผม
อยาก52ห้องเหรอ
แม่สาวหน่อยผู้ใดนอนนี่ของผู้ใดนี่ โอ้บ่ครับแม่สาวหน่อยหนังหนาสายใหญ่ลูกพ่อดังอีลาทกเอานั่น <laughs> โอ้ย ลูกพ่อใด
โอ้ยเจ้าลูกพ่อไหนเด้อบ้านนั่น
เพราะว่าพ่อดังอยู่เนาะเบิ่งสีสันเพิ่นเนาะเบิ่งหนังเพิ่นเนื้อหนังมังสาเบิ่งนี่เพิ่นเปิดเท่าไหร่ก่อน
52 52
52เพิ่นเปิดไว้อุ้ยหนังเพิ่นพี่น้องน้ำไตเพิ่นงามๆแข้งขาเพิ่น
นี่
ต้นโตดีเลย
พอมัน
โอ้เพิ่นมีใบเกิด
ไปเกิดพอมัน้
โอ ไม่ขึ้นโอ้ผสมแล้ว
ผสมแล้ว
เอ้าพี่น้อง ผสมแล้วเด้นี่ โอ้ผสมแล้วใส่กับไมเคิลพี่น้องเจ้าไมเคิลแต่จักเดือนก่อน
ที่เขาสองเดือนกว่าแล้ว
โอ้
มันผสมมัน
น่ะ 22มกรา
มกรา
มกรากุมภามีนาห่วยมัน2 เดือนกว่าสิ3 เดือนแล้ว
สองเดือนกว่าตรวจเรียบร้อยครับ
ตรวจเรียบร้อยแล้วประกันแล้วพี่น้อง52ต้นโตดีหนังดี ลูกพ่อดังแต่ว่าเพิ่นบ่มีใบเกิดของแม่แต่ว่าเพิ่นมีใบมีหลอดในการผสมไม่ขึ้นเพิ่น
ใบมีหลอด ตรวจผ่านตรวจเรียบร้อย
ผสมไว้ ผ่านเรียบร้อย52ประกันทองอุ้ยสุดยอดพี่น้องต่อรองได้อีกนิดหน่อยเนาะ
แม่น
เอาไปเลี้ยงได้พี่น้องเป็นตาเอาไปเลี้ยงเพราะว่าเนื้อหนังดีหนังดี อ่ะฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
อันลุงยนเบอร์โทรอะไรขอจำบ่ได้ของเจ้ามั้ย
080
734
734
5116
5116 52พี่น้องท้องแล้วก็ไม่เกินพี่น้องเอ้ามาเอาอีกเพิ่นเบอร์เก่าเอาอีกกันนะแม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องลูกสาวผู้ใด
ครับ ลูกแม่ ลูกสาวมักอีหยังบัก เฮ้ยบักน้องนี่ก็เหมือนว่า ลูกสาวอัน
มีใบเกิดอยู่
มี
แต่ว่าบ่ได้เอามาเนาะ
ตอนลูกมันขายแล้ว
อาจแต่งบ่นี่
ลูกมันขายแล้วครับ
โอ้ขายล่ะ
เดี๋ยวถ้าแม่มัน
ขายเท่าใดนี่ขายเท่าใด
ลูกมันขายก็จะ37
โอ้แต่งเขาเรียบร้อย37เพิ่นขายไปแล้วเสียดายเพิ่นขายไปแล้วมาเบิ่งแม่แม่ท้องก็พอได้บัด
พ่อก็บัก อเมริกา 779
โอ้เจ้าอเมริกาพี่น้องเจ้าอเมริกา ใบบักใหญ่พ่อใหญ่เจ้าอเมริกาผู้พี่น้อง
มีคลิปให้ครับตัว
779มีคลิปให้พี่น้อง เรียบร้อยเลย โอ้กำหนดคลอดมิถุนายนนี่ตัวนี้
เออ
โอ้ยอีก 2 เดือน
มันได้ 5 เดือนกว่าแล้ว
5เดือนถึง6เดือนแล้วพี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่นสูง155ได้ความสูงเพิ่นแม่เท่าสีออกมุมๆพี่น้องใส่พอดังไว้พี่น้องเจ้าอเมริกา779เปิดเท่าใดบัดนี้
เปิดได้45ครับ
45ป้าโธ่งัวบักใหญ่
ประกันท้อง
45ประกันทองตัวนี้55แต่ว่ากับประกันทองคือกันตัวนี้ใส่เจ้าอเมริกาไว้โอ้ยบ่แม่น
ตัวนี้ 52
ตัวไม่ขึ้นตัวนี้ไม่ขึ้น ตัวนี้เจ้าอเมริกา แม่นบ่หรือผมสับสน
ตัวนี้อเมริกาจะ
ตัวนี้เจ้าอเมริกา779ตัวนี้เจ้าไม่ขึ้น52กับ45 โอเคเลย
45
เอาย้ำอีกตัวนึง
เบอร์โทรครับ
ครับผม
080
080
734
734
5116
5116พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อได้นิดหน่อยแม่บักใหญ่45พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผม
ดี
อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ คือครับพี่น้องงัวมื้อนี้นะครับผมบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องรอชมนะครับผม เป็นไล่โตพร้อมกับเปิดราคาพร้อมพี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหาเลือกต่อรองพี่น้องผู้ใดสนใจได้ก็ต่อรองตัวนั้นพี่น้องโทรมาสอบถามรายละเอียดกับเพิ่นเพิ่มเติมเด้อพี่น้องก่อนซื้อก่อนขายกันนะครับผมเพราะว่าราคางัวก็หลายพอสมควรนะครับผม นะครับก่อนซื้อก่อนขายกันอย่าลืมนะครับผมอันแม่ลูกบ่นี่
ครับผม
แม่ลูกลูกแม่ลูกพ่อใดฮึ
ลูกเค68ครับ
KF68 ได้พี่น้องลูกสาวเพิ่น KF68 เฮ็ดเขาแล้วเรียบร้อย
เฮ็ดเขาแล้วครับ
โอ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นกำลังแห้งเนาะกำลังสีเศร้า
กำลัง
KF68 ได้พี่น้องเบิ่ง ลูกสาวเพิ่น3 เดือนได้บ่
4 เดือนครับ
โอ้4 เดือนแล้วพี่น้องนี่4 เดือน KF68 พี่น้องงามสีสันดีลูกสาวเพิ่นนี่แม่เพิ่นจ่ายลูกงามพี่น้อง
ได้ลูกเดียว
เพิ่งลูกแรกเด้พี่น้องนี่แม่ลูกแรก หนังหนาซาใหญ่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องหนังหยดยนงามๆ KF68 บ่ต้องห่วงพ่อเพิ่นนะครับผมแม่เพิ่นจ่ายลูกสุดยอดเปิดไว้เท่าใดคมนี่
เปิดไป53
53พี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้องราคานี่เอาฝากเบอร์โทรเลยครับบัดนี้
มีอีกแม่มันอีกสองตัว
เฮ้ย โอ้นี่บ่เอามาเบิ่งอีกพี่น้องมาปิดจิบกับง่วงงามเพิ่นบาดนี้ นี่แม่ม่านพี่น้องท้องพ่อได้ไว้
68ครับ
KF68 คือกันพี่น้อง KF68 ลูกตัวใดในท้อง
ตัวที่สองครับผม
ตัวที่2ในท้องพี่น้องแม่เพิ่นสูง145ได้ความสูงเพิ่น
ประกันม่านครับ
ประกันท้องแล้วเรียบร้อยสีสันดีหนังดีได้พี่น้องน้ำไตงามแม่เพิ่น เครื่องดำชัดเจนเลยพี่น้องนมสีเต่าชัดเจนมากเลย เปิดไว้เท่าใดบัดนี้
นี่เปิดด้วย52
52 KF68 ได้พี่น้องในท้องเพิ่นประกันม่านพร้อมประกันท้องพร้อม KF68 52เพิ่นเปิดไว้อันนั้นบ่แม่นึงปาดมาเบิ่งแม่นี่พี่น้องท้อง3 เดือนพ่อใดบัดนี้ KF31 ปาดโธ่สูง150ได้ความ KF31 พี่น้องแม่บักใหญ่สีเข้ม โอ้ยสุดยอดเลยสีสันพี่น้องเครื่องดำหางยาวลากดิน โอ้ยสูงพี่น้อง หนังเนาะ หนังหนาซายใหญ่พี่น้องแม่นี่สุดยอดเลย สูงใหญ่ เชื่อง ใส่ KF31 ไว้พร้อมป้าโทษพี่น้อง
กันม่านครับ3 เดือน
เปิดเท่าใดบัดนี้
เปิด65ครับ
65ประกันได้พี่น้องประกันทองหางเพิ่นลากดินได้พี่น้องแข้งขาลูกตัวที่ใด
ที่สองครับ
ตัวที่สองคือกันพี่น้องประกันทุกอย่างพี่น้องประกันม่านประกันทุกอย่างเลย
เรื่องนะครับย่อยๆจับได้ไปได้
โอ้เนาะโอเคเลยโอ้ยสุดยอด อันลูกเพิ่นในท้อง KF เด้อพี่น้อง KF31 เพิ่นทับไว้3 2แม่ท้อง กับอีกแม่หนึ่ง อ้าวเพิ่นมีใบมีหลอดครบเลยพี่น้องนี่ของตัวนี้เนาะ
ครับผม
โอ้นี่ของตัวนี้
ตัวนี้ของตัวนั้น
KF31 พี่น้องนี่ประกันท้องพี่น้องตัวนี้
ครับผมนี่ครับของผู้นั้น
ไอ้เจ้ากาเลตของตัวนั้นพี่น้อง อ้าวทบทวนราคา 65 52แม่พุ่น
ห้าครับ สอง 53
53แม่ลูกอ้าวฝากเบอร์โทร
ครับ085ครับ
085
046
046
5605ครับ
5605พี่น้องปิดจีบกับหัวงามของเพิ่นห้อยยังก่อนละฮึ
หอยเปียกครับ
ห้อยเปียกจาก
น้องพอกครับ
หนองพอกร้อยเอ็ดเท่าพี่น้องอ่ะปิดจีบกับหัวงามเพิ่น
ครับ
ขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อพี่น้องกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังงัวงามให้นำแน่พี่น้องบ้านสมหวังงัวงามสิริผ้าเลาะชมงัวงามนะครับที่ตลาดนัดต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับทราบราคานะครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องสวัสดี